สวัสดีครับทุกคนมาเข้าสู่ในรายการคุณแทนนะครับ ก็ต้องสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาเทสนี่ ขนม มีอยู่ สองตัวกันนะครับนี่นี่ ถือลำบากจริงๆนี่ อันนี้แบบชิ้นอันนี้แบบยาวๆนะครับผมจะมาลองกินว่าอร่อยหรือเปล่านะครับผม ใครชื่นชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม มาเรามาลองชิมกันดีกว่า เอาละครับทุกคนผมได้แกะไอตัวเป็นชิ้นแล้วนะครับ ก็ กลิ่นฉุนมากนะ กลิ่นมันกลิ่นพริกนะครับฉุนมากเลย ใครอยากจะลองก็ไปหาซื้อกันได้แต่เรามาลองชิมกันดูว่า รสชาติเป็นยังไงนะครับ แต่ขอเปลี่ยนเปลี่ยนมือจับนะครับอุ้ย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  มีลื่นมีลื่น มาลูกพริกพริกจะแรงหรือเปล่าทุกคน มาดูว่าพริกแรงหรือเปล่า กิน มันกินมาล่าทุกคน ลองกัน มาล่าทุกคน คล้ายๆซาโล่ เห็นใน TikTok เห็นคนจีนก็รีวิวนะครับเนี่ย เห็นปะนี่ อืม แต่มันเยอะ มี มันมีงาขาว งาขาวแล้วก็มันมันหม่าล่า แล้วก็เครื่องหม่าล่าประมาณนั้นนะ อืม ถือว่าอร่อยอืม สำหรับผมอร่อยนะครับแต่ไม่รู้สำหรับคนอื่นอร่อยหรือเปล่า ลองกินกัน อร่อยกินเพลินนะ อืม เอาละครับ อี พี นี้ เราก็มาชิมตัวนี้ ไดคอน น่าจะ รสชาติเดียวกัน ผมคิดว่ารสชาติเดียวกันทุกคน มาล่าเหมือนกัน โอเคครับ อี พี นี้ก็จะมา ชิมไอ้ตัวนี้นะครับ อี พี นี้มาชิมนะครับผม ก็ อี พี หน้าจะเป็นคลิปอะไรเกี่ยวกับอะไรต้องติดตามรับชมกันนะครับ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมในการทำคลิป อื่นๆครับผมคลิปอะไรก็ได้ที่ ผมอยากทำนะครับแล้วก็ มาลงให้ทุกคนดู เอฟ ซี ดูนะครับผม ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีอะไรคอมเมนต์ได้แก้ไขตรงไหนบอกกันได้นะครับผม ขอ อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ